สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำปืนหนังยางจากไม้ลูกชิ้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมวิธีทำก็ทำง่ายๆนะครับผม อันนี้นะครับผมเล็งค่อนข้างแม่นนะครับเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ยิงไปให้ดูแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรานำไม้ลูกชิ้นมานะครับผม6อันนะครับทั้งหมดนะครับเราก็ตัดที่แหลมๆออกเลยนะครับผมทั้ง6อันเลยนะครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นนะครับผมให้เราเอา2อันมาประกบกันนะครับแล้วเราก็เอาเทปใสนะครับผมเทปใส พันข้างบนข้างล่างนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับผมให้มันยึดติดกันนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมเราก็พันไปในลักษณะนี้เลยนะครับให้แน่นๆเลยนะครับผม ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราพันหัวท้ายก่อนนะครับแล้วก็มาพันตรงกลางได้เลย ปึ๊บนี่โอเคพอเราพันหัวท้ายได้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็มาพันตรงกลางได้เลยนะครับผม โอเคครับผมนี่ให้เราพันในลักษณะนี้นะครับผมพันหัวท้ายนะครับแล้วก็พันตรงกลางนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับให้เราพันทั้งหมด3คู่นะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมให้เราพัน3อันทำการพันได้เลย โอเคครับผมพอเรามัดได้แบบนี้ทั้ง3อันแล้วนะครับผมนี่ให้เรามัดหัวท้ายนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับอันนี้นะครับผมเราจะตัดออก1อันนะครับผมเราใช้คัตเตอร์ในการตัดนะครับผมตัดตรงนี้ปุ๊บนี่เพื่อเป็นด้ามจับนะครับผมตรงนี้ด้ามจับไม่ต้องยาวมากนะครับผมแค่นี้ก็พอนะครับ ให้เราทำการเอาคัตเตอร์นะครับผมขูดขูดรอบๆนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วเราก็หักออกได้เลยนะครับผม ปึ๊บโอเคนี่นะครับผมให้เราตัดออกในลักษณะนี้เลยนะครับผมไม่ต้องยาวมากนะครับนี่ในลักษณะนี้นะครับผมโอเคครับผมพอเราตัดด้ามได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็มาทำตัวปืนกันเลยนะครับผมให้เรานำ2อันนี้นะครับผมมาประกบกันปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมกลมๆในลักษณะนี้เลยนะครับผมแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ มาประกบกันในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็นำเทปใสนะครับมามัดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้เราจะเอายาวๆหน่อยนะครับผมเราจะมัดหลายรอบนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับผมขั้นตอนนี้ ก็หมุนให้แน่นๆเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ให้เรามัดในลักษณะนี้เลยนะครับผมให้แน่นๆเลยนะครับโอเคพอเรามัดตรงหัวได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็เอาตัวด้ามนะครับผมที่เราตัดสั้นๆในลักษณะนี้นะครับผมนี่เลยครึ่งนิดนึงนะครับผม มาใส่สอดใส่เข้าไปข้างในนะครับปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับผมนี่รูปทรงเหมือนปืนนะครับผมนี่โอเคเวลายิงเรายิงอย่างนี้นะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้เลยจากนั้นนะครับผมนำหนังยางวงใหญ่นะครับมามัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมัดแน่นมากนะครับผมนี่พอเรามัดด้านนี้2ทบแล้วนะครับผมเราก็เปลี่ยนด้านนะครับ มัดด้านนี้ด้วยนะครับผม 2-3 ทบนะครับ ปึ๊บนี่ไม่ต้องมัดแน่นนะครับผมนี่พอยิงได้นะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยจากนั้นนะครับผมเราก็ เริ่มเก็บหนังยางนะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ ไอ้ตรงตัวนี้นะครับผมไม่ต้องสูงมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามันสูงมากมันจะยิงหนังยางไปไม่ค่อยดีนะครับผมเราก็กดลงปึ๊บนี่ให้ได้ในลักษณะนี้นะครับเวลายิงปุ๊บ มันก็จะปล่อยหนังยางไปนะครับผมโอเคครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม วิธีเล่นนะครับผมเราก็เอาหนังยางคล้องข้างหน้านะครับผมปุ๊บนี่ตรงนี้เลยนะครับปุ๊บแล้วก็มาคล้องข้างหลังปุ๊บนี่ในลักษณะนี้แล้วก็ยิงในลักษณะนี้เลยปุ๊บนี่ มันก็เจ็บจี๊ดๆนิดนึงนะครับผมไม่เจ็บมากนะครับผมอันนี้ สามารถเอาไปเล่นยิงขวดยิงอะไรได้นะครับผมยิงขวดก็ล้มนะครับผมนี่โอเคเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปืนหน้าไม้นะครับผมเป็นของเล่นยุค 90 เหมือนกันนะครับผมสมัยตอนเด็กๆนะครับผมพี่นงก็จะมาทำในลักษณะนี้นะครับผมเล่นยิงแข่งกันนะครับผมยิงขวดยิงอะไรก็สนุกเลยนะครับผมนี่โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม2อันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ